ว้าวคุณธันวา คุณธันวา คุณมกราธันวานี่นะ <laughs> ผิดก็ขออภัย ลุงเป็นคนที่ไม่ถนัด ภาษาที่ไม่มีวรรณยุกต์นะครับ นะ เอา ห้วย คุณตาครับฟันหน้าของผมมันผุ เป็นจุดเล็กๆเหตุจังไดมันจะหายเหรอโอ้ อย่างนี้ลุงก็ต้องยอมแล้วแบบนี้ครับ หืม มันเป็นจุดเล็กๆโอ้โหถ้าทำให้มันหายได้นะ มันก็สุดยอดปรารถนาสิเนาะ เออถ้าหากว่ามันมีคำว่าปวดอย่างเงี้ย ปวดฟัน นะครับ อย่างนี้ก็ ไหว เป็นจุดเล็กๆ นะในส่วนตัวลุงเนี่ยยอมเลยแหละครับตรงนี้ นะไหนๆก็ได้ติดต่อมาแล้วใช่ไหมได้พิมพ์มาแล้ว ไม่ต้องให้เสียเที่ยว เราไม่ต้องกลับมือเปล่า ลองดูครับเผื่อว่า มันเกิดผล นะ นี่นี่ใช้นิ้วมือแล้วเคาะแป๊กๆๆแบบนี้ฮะ ดีดอย่างเงี้ย คล้ายๆกับว่า กระตุ้นถามเธอถามหล่อนดูสิ รู้สึกเป็นยังไง แปลว่าประสาทฟันนะครับถามประสาทฟันดูสิเคาะดูอย่างเงี้ย สะเทือนไหมโอเคไหมเสร็จแล้วก็กดตามนี้ครับท่านเอามือกดตามนี้นะครับกดไปกดไป กดไปฮะสองนิ้วสองมือเราเนี่ยกดเข้าไป คือเรื่องของระบบประสาทหมดนะครับเรื่องฟงเรื่องฟันเนี่ย ปวดฟืนปวดฟันพวกนี้มันเป็นเรื่องราวประสาทหมดนะครับ นะค่อยๆทำ พร้อมๆกับ นะได้แต่เราเท่านั้นนะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆ มันจะได้อย่างอื่นด้วยครับ ไม่ใช่แค่ฟันอย่างเดียวนะฟันเนี่ย ลุงบอกแล้วว่าอืม คงยาก แต่ก็ถ้าเผื่อมันเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะครับที่บอกเมื่อกี้นี้ แต่ส่วนอื่นจะได้ที่นี่ร่างกายมันจะเบาเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งและมีเรี่ยวแรงแข็งขัน กำลังทำอะไรอยู่นะเล่นเกมเล่นเกมมันก็จะคล่องเนื้อคล่องตัวนะครับ นะถ้ามีการเล่นเกมอยู่นะ ก็ถือโอกาสแจ้งเพื่อโปรดทราบเอาไว้ ร่างกายมันจะคล่องแคล่วแว่วว่องไว โอเคนะฟังให้ดีครับเสียง เอาละ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นะไม่ต้องหวังผล ถ้าได้ก็ดีโอเคไหมครับอยู่ในเกณฑ์นี้ จบข่าวครับผม